สวัสดีค่ะ ชื่อโฟมนะคะ
เขาบอกเขาสนิทกันมากๆเขาไปพบกัน
ก็คือไม่เคยจ่ายค่าเทอมเองนะคะ
บอกก็ได้จริงๆบอกโสดก็ได้มันก็ไม่มีปัญหา
แฟนมีแฟนพี่ต้องมา
เอา
ถ้าแฟนไม่มาแสดงว่าแฟนไม่มี
สวัสดีคนโสดของเราด้วยนะคะตบะ
สวัสดีค่ะ
นำตัวสักนิดนึง
สวัสดีค่ะ ชื่อโฟมนะคะสั้นๆเลย
จบแล้ว สั้นมากสั้นจริงอะต่อยอยู่สังกัดอะไรนะ
อ๋อ อยู่สังกัด ชีทเคค่ะ
สังกัดเดียวกับผู้ชายคนที่วีคที่แล้วเลยคนนั้นเขาเป็นใครนะเรารู้จักไม่อยู่สังกัดเดียวกันเรารู้จักหรือเปล่า
สนิทกันมากด้วย
สนิทกันมากด้วยเขาเป็นคนยังไงอันนี้เราจะเข้าเรื่องอย่างนี้เหรอแล้วเรามาทำพอๆกันไหมเรามาทำแบบพอๆกับคนคนนั้นไหม
ค่ะ ใช่ๆมาทำพร้อมกัน มาทำพร้อมกันเลยค่ะ
เขาบอกเขาสนิทกันมากๆเขาไปพบกัน
ก็แบบจับมือเข้ามาพร้อมกันไง อุ๊ย จับมือ
จับมือหรือเปล่าเอาดีๆวันนี้อยากจะรู้อะไรเราก็จะได้เผากันในวันนี้แหละ
อยากจะว่าอะไรถามมาได้เลย
ถามความรักก่อนละ
ก็ตอนนี้ก็ราบรื่นดีค่ะ ดีดีอุตส่าห์จะบอกว่าโสดแล้วนะ ไม่ได้แล้วดิ
บอกก็ได้จริงๆบอกโสดก็ได้มันก็ไม่มีปัญหา
โสดค่ะ เพราะว่าแฟนไม่ได้เข้ามาอยู่ในนี้ แฟนมีแฟนพี่ต้องมา
เอา
ถ้าแฟนไม่มาแสดงว่าแฟนไม่มี
เรางั้นเราพักเรื่องความรักไปก่อนเพราะว่ายังไงเราก็บอกเขาอยู่แล้วว่าโสดแล้วผลงานที่ผ่านมามันอะไรยังไง
สมัยก่อนคือโฟมอ่ะเป็นนักร้องประกวด แล้วก็เดินสายแบบไม่ว่าจะเป็นนักร้องลูกทุ่ง สตริง หรือว่าอะไรก็ตาม เดินสายมาทุกที่ จนโฟมได้ถ้วยพระราชทาน คือเป็นนักร้องถ้วยพระราชทาน
อ้าว
เราไม่คิดว่าเราจะได้เหมือนกันนะ คือพ่อแม่โฟมอ่ะเป็นคนชอบเกี่ยวกับเพลงอยู่แล้ว แล้วคือโฟมเองอ่ะมาสายลูกทุ่ง พี่รู้จักไหมอ่ะแม่ผึ้งพุ่มพวงอย่างเงี้ย
รู้จัก
สไตล์อย่างนั้นเลยแบบเก่าๆสุนารี
ลูกทุ่งจ๋าๆเลย
ใช่ โฟมมาทางนี้ คือไม่เข้ากับหน้าเลยปะ
หน้าหนูน่าจะร้องแบบเพลงญี่ปุ่น
<laughs> แล้วคราวนี้ก็เดินสายมาตลอด
ใจมันรัก
โฟมเดินสายมาตั้งแต่ประถมจนเข้ามหาลัย
โอ้
คราวนี้ก็สอบทุนได้ ก็คือไม่เคยจ่ายค่าเทอมเองนะคะ เพราะมีคนจ่ายให้ ไม่ใช่ผัวนะ มหาลัยจ่ายให้
เด็กทุนเด็กทุนเขาต้องเรียนเก่ง
ใช่ ไม่ใช่ค่ะ คือโฟมอ่ะใช้ความสามารถในการสอบเข้า ตอนนั้นก็ร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรีเป็นด้วย คือเล่นขิมจีนที่แบบมันเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ เป็นยังไง
ที่มันตีแบบเนี้ย แตงต้องแตงใช่
ตองแตงตองแตงอันน้อยๆใช่ไหม ที่ไม้มันจะอันแบบอันนี้เดียวอ่ะแล้วก็จะมีติ่งลงไปใช่ไหม
อันนั้น อันนั้นมันอีกอย่างนะ <laughs> ได้ทุนเข้ามหาลัย
ที่มันจะต้อง เขาได้ทุน
4 ปี ถ้าแล้วถึงแม้ว่าโฟมจะติด
ไม่ต้องจ่ายเลย
F เขาก็จ่ายให้โฟมนะ
เอาไปติดตัวไหนมาไปติดตัวไหนมา
ติด ส่วนมากคือจะติดคณิตนะ
อาการเป็นยังไง โอ๊ยจับมือเลยเราเรียนคณะอะไรเราเรียนคณะอะไร
โฟมเรียนนิเทศค่ะ นิเทศ แล้วคือจบออกมาก็ไม่ได้ทำงานสายนิเทศด้วยนะ โฟมไปทำเกี่ยวกับผ้า
ผ้าเหรออันไหนไหนเล่าอันเรื่องผ้านี่มันยังไง
คือโฟมตอนนี้คือโฟมทำธุรกิจเกี่ยวกับชุดพยาบาล ก็คือใครที่สนใจอยากจะวัดตัวอะไรอย่างเงี้ย คือโฟมก็จะเข้าไปวัดตัวให้ ก็อยู่ตอนนี้คืออยู่ในเครือประมาณสัก10กว่าที่
ก็คือชุดพยาบาลแบบสีขาวๆใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
นี่คือทำธุรกิจหลายอย่างแล้วนอกจากร้องตอนนี้ยังแบบรับร้องเพลงไปเลยว่าเราก็ร้องกับ
ก็ ตอนนี้โฟมก็ร้องตามร้านค่ะแล้วก็
คุณผู้ชายคนนั้นคนเดียว
ตอนนี้จะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองด้วย เป็นซิงเกิลแรกเลย
รอดูได้เลยนะคะ ก็สรุปเรื่องธุรกิจเยอะมากมาย มีอะไรอีกไหมนอกเหนือจากตรงนี้
ตอนนี้โฟมทำ production ด้วยก็คือรับทำช่อง
ก็ระหว่างนี้นะคะ ใครยังอยู่นะคะ ก็ฝากกดติดตามน้องโฟมของเราด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ไปติดตามช่องทาง YouTube ได้นะคะ 2 ช่องด้วยกันจริงๆพิมพ์คำว่าแบบปอนโฟมก็น่าจะเจอ
แล้วก็ แฟนเขาตาตี
น่ารักเนาะก็นี่แบบเราเป็นคู่รักกันแล้วเราแบบทำอะไรด้วยกันแบบ
ไปละ
ตะงงตะงิงอ่ะสำหรับวันนี้นะคะผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องสุมาอภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยสุมาอภัยน้องโฟมด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนอีกหนึ่งรอบนะคะกราบ